สวัสดีค่ะ คุณหมอส้มนะคะ แพทย์หญิงภคมน เดชส่งจรัสค่ะ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่อง Weight Management นะคะ แล้วก็เป็น American Board of Antiaging และ Lifestyle Medicine ค่ะ วันนี้ก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้มาใน session ของการเปิดตัวของ Active Nutrition นะคะ ของ USANA ThaiLand ค่ะ สำหรับ Product นะคะ ที่เราจะมาพูดกันในไลฟ์นี้นะคะ เราก็จะเน้นไปที่เรื่องของโปรตีนเป็นหลักนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันง่ายๆ สบายๆนะคะ สำหรับเรื่องของโปรตีนนะคะ สิ่งสิ่งแรกเลยนะคะ ที่เราจะต้องรู้ก่อนนะคะว่าโปรตีนนี้สำคัญอย่างไรนะคะ อันดับแรกนะคะ ถัดไปจากน้ำในร่างกายนะคะ สิ่งที่มีมากที่สุดในร่างกายของเราถัดจากน้ำนั่นก็คือโปรตีนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรตีนคือโครงสร้างพื้นฐานนะคะของร่างกายของเรานะคะ โปรตีนเป็นส่วนประกอบที่มีอยู่ในทุกเซลล์ของร่างกายก็เรียกได้แบบนั้นเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นส่วนประกอบของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ที่เอื้ออำนวยให้ร่างกายเนี่ยสามารถฟังก์ชันหรือทำงานได้อย่างปกตินะคะ เช่นเป็นส่วนประกอบของฮอร์โมนบางตัวนะคะ เคยได้ยินเกี่ยวกับไทรอยด์ฮอร์โมนนะคะ นั่นแหละก็คือหนึ่งในฮอร์โมนที่ประกอบไปด้วยโปรตีนนะคะ ดังนั้นเนี่ยโปรตีนจึงเป็นสารอาหารที่สำคัญมากของร่างกายของเรานะคะ ดังนั้นค่ะ สมัยเด็กๆนะเราจะเคยได้ยินว่าเราต้องกินโปรตีนเยอะๆนะร่างกายเราจะได้เติบโตมาปกติแข็งแรงนะคะ ต้องดื่มนมเยอะๆนะคะ นั่นก็ถูกต้องแล้วนะคะ เพราะว่าโปรตีนเนี่ยมีความจำเป็นในการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะ เวลาที่ร่างกายเราเนี่ยมีอะไรที่ผิดปกตินะคะ มีสิ่งที่จะต้องซ่อมแซมนะคะ ก็จะต้องอาศัยโปรตีนเนี่ยมาเป็นตัวซ่อมแซมนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นนะ เช่นเล็บเราผมเราอย่างเงี้ยนะคะ ถ้ามีความเสียหายไปจะต้องสร้างใหม่งอกใหม่นะคะ สารอาหารที่จำเป็นต้องใช้ก็คือโปรตีนนะคะ ผิวหนังก็เหมือนกันนะคะ เวลาที่เรามีแผลตามผิวหนังนะคะ ก็จะต้องใช้โปรตีนนะคะในการซ่อมแซมนะคะ นอกจากนี้นะคะในยุคนี้นะคะ สิ่งที่จำเป็นมากๆเลยก็คือภูมิคุ้มกันของเราถูกไหมคะ ทุกวันนี้เราทำอะไรกันคะ ก็ฉีดวัคซีนนะคะ ไปบูสต์กันเรื่อยๆ เข็ม สาม สี่ ห้า หก กันแล้วนะคะ ทุกครั้งที่เราจะมีการสร้างอิมมูโนกลอบูลินนะคะ หรือว่าสิ่งที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันที่เราต้องการนี่แหละ ที่จะมาต่อต้านไม่ว่าจะเป็นพวกไวรัสหรือแบคทีเรียต่างๆนะคะ ก็อาศัยโปรตีนนะคะในการสร้างเหมือนกันนะคะ ดังนั้นจะเห็นว่าโปรตีนเนี่ยมี ความสำคัญเรียกว่าในทุกๆระบบของร่างกายเลยก็ว่าได้นะคะ นอกจากนี้นะคะที่เห็นกันแบบว่าชัดๆจะๆเลยจริงๆนะคะ ก็คือโปรตีนเป็นส่วนประกอบของกล้ามเนื้อของเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นเราอาจจะเคยได้ยินว่าโอเค คนที่ต้องการจะบิ้วกล้ามเนื้อนะคะ ก็อาจจะต้องรับประทานโปรตีนเสริมมากกว่าคนปกตินะคะ แล้วนอกจากนี้โปรตีนก็ยังเป็นแหล่งของพลังงานของร่างกายนะคะ นอกเหนือไปจากการใช้คาร์โบไฮเดรต การใช้ไขมันแล้วนะคะ ร่างกายก็ยังสามารถใช้โปรตีนนะคะ ในการเป็นแหล่งของพลังงานได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้นะคะเข้ามาสู่หัวข้อที่ว่าแล้วโปรตีนจะลดน้ำหนักของเราได้อย่างไรนะคะหนึ่งเลยเหมือนที่คุณหมอบอกนะคะ โปรตีนเนี่ยมีหน้าที่กระตุ้นในการสร้างกล้ามเนื้อนะคะ หรือว่ารักษามวลกล้ามเนื้อของเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าใครที่เป็นแบบว่าแฟนพันธุ์แท้เรื่องการลดน้ำหนักจะรู้ว่า ความสำเร็จของการลดน้ำหนักที่ยั่งยืน สุดท้ายเนี่ยปลายทางทุกคนต้องสร้างกล้ามเนื้อให้มากพอนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าคล้ายๆโรงงานใช้พลังงานของร่างกายอ่ะเป็นแบบเตาเผาพลังงานนะ ดังนั้นใครก็ตามที่มีกล้ามเนื้อในร่างกายน้อยนะก็จะใช้พลังงานต่อวันน้อยนะนั้นโอกาสที่จะกินอะไรต่างๆแล้วอ้วนง่ายเนี่ยก็จะง่ายหน่อยนะแต่ถ้าใครนะคะที่มี มัสเซิลหรือมีกล้ามเนื้อเยอะนะก็เรียกได้ว่ามีต้นทุนในการเผาผลาญพลังงานเยอะ ในแต่ละวันก็จะใช้พลังงานเยอะกว่าคนอื่นนะฮะดังนั้นก็ยังมีโอกาสที่จะกินแล้วอ้วนได้ยากกว่า คนแรกนะคะแบบที่หมอบอกนะนอกจากนี้โปรตีนช่วยอะไรได้อีกนะคะช่วยให้ร่างกายเนี่ยอิ่มได้นานขึ้นนะคะ เพราะโปรตีนเนี่ยต้องอาศัยกระบวนการในการย่อยนะคะ หน่วยเล็กๆของโปรตีนเวลาย่อยออกมาเป็นอะไรก็เป็นกรดอะมิโน ดังนั้นนะคะเวลาที่เรารับประทานโปรตีนเข้าไปนะคะสิ่งที่เราจะเป็นผลพลอยได้คือพอมันต้องอาศัยกระบวนการการย่อยเนี่ยมันช่วยให้เรารู้สึกอิ่มนานขึ้นนะคะนอกจากนี้เนี่ยตัวโปรตีนนะคะโดยเฉพาะกรดอะมิโนบางอย่างก็ยังสามารถที่จะ ควบคุมเกี่ยวกับฮอร์โมนที่เป็นศูนย์หิวนะคะทำให้เราไม่หิวนะคะแล้วก็ยังกระตุ้นฮอร์โมนที่เป็นศูนย์อิ่มทำให้เราอิ่มได้นานขึ้นอีกด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่คุณหมอบอกไปพอเราต้องอาศัยพลังงานในการย่อยนั่นก็คือเป็นการใช้พลังงานหรือเขาเรียกว่า thermogenesis นะคะ สร้างเป็นความร้อนนะดังนั้นเนี่ยการรับประทานโปรตีนก็เลยมีกลไกเหล่านี้ที่สามารถช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้นะ ทีนี้เรามาดูซอสหรือว่า แหล่งของโปรตีนกันบ้างนะคะโปรตีนเนี่ยอยู่ในไหนนะถ้าเราเรียนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กก็คืออยู่ในประเภทเนื้อสัตว์ถูกไหมคะ ดังนั้นเนื้อสัตว์ที่จะมีโปรตีนที่ดีหมายความว่ามีโปรตีนสูงมี ไขมันน้อยๆนะคะคุณหมอก็อาจจะให้เลือกเป็นกลุ่มประเภทปลานะคะเพราะว่าปลาเนี่ยจะมีไขมันน้อยนะคะหรืออาจจะ ทานเป็นไก่นะคะซึ่งเป็น เรียกว่าชิ้นส่วนดีกว่าบางส่วนของไก่นะคะเพราะว่าอ่ะถ้าอย่างหนังไก่เนี่ยไม่ควรนะคะเพราะว่ามันก็จะมีไขมันเยอะถูกไหมเราอาจจะต้องเลือกเป็นชิ้นส่วนที่มีไขมันน้อยอย่างเช่นอกไก่เป็นต้นนะงั้นเราจะเคยได้ยินว่าใครที่อยากเสริมโปรตีนก็จะไปทานอกไก่นะคะนอกจากนี้ถามว่าเนื้อได้ไหมหมูได้ไหมได้นะคะแต่ว่าก็อาจจะต้องเลือกเป็นกลุ่มที่เป็น low fat นะคะกลุ่มที่เป็นชิ้นส่วนที่มีไขมันน้อยนะ ทีนี้นอกเหนือไปจากเนื้อสัตว์ล่ะอ้าวบางคนไม่รู้นะคะว่าจริงๆแหล่งของโปรตีนเนี่ยก็อยู่ในพืชได้เหมือนกันนะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ในพวกพืชตระกูลถั่วทั้งหลายนะคะตาม สไลด์ที่ขึ้นอยู่ในนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอัลมอนด์เอยวอลนัทนะคะพวกควินัวหรือว่า lentil ถั่วเปลือกแข็งต่างๆพวกนี้ก็จะเป็นแหล่งของโปรตีนได้เหมือนกันนะคะ อ่ะทีนี้ กลับมาเข้าเรื่องของเรานะคะก็คือเรื่องของเวย์โปรตีนอ่าเวย์โปรตีนคืออะไรนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโปรตีนที่ถูกสกัดมาจากนมนะคะ นมเนี่ยเป็น อย่างนมวัวนะคะถือว่าเป็นแหล่งที่มีเวย์โปรตีนสูงนะคะแล้วเราก็นำไปสกัดนะคะหมายความว่าเราก็จะนำโปรตีนอื่นๆนะคะหรือว่าไขมันอื่นๆน้ำตาลต่างๆที่อยู่ในน้ำนมเนี่ยออกไปนะคะแล้วก็ได้ออกมาเป็น โปรตีนที่เรียกว่าเวย์โปรตีน concentrate นะคะซึ่งเวย์โปรตีนเนี่ย มีอะไรอยู่ในนั้นนะคะก็จะมีหน่วยย่อยๆของพวกกรดอะมิโนต่างๆนะคะที่จำเป็นต่อร่างกายเหมือนที่คุณหมอเล่าไปว่าโปรตีนมันดียังไงกับร่างกาย อย่างเช่นกลุ่มของลิวซีนนะคะไอโซลิวซีนนะคะไลซีนนะคะหรือว่าพวกซีสเตอีนเหล่านี้ก็ถือว่าเป็น กลุ่มกรดอะมิโนที่อยู่ในเวย์โปรตีนนะนอกจากนี้ก็ยังมีสายนะคะของโปรตีนนะคะที่เรียกว่าพวกกลุ่มแอลฟาแลคโตกลอบูลินต่างๆนะคะเหล่านี้นะคะเป็นสายของโปรตีนที่มีมากนะคะในกลุ่มเวย์โปรตีนนะซึ่งถือว่ามันเป็นทางเลือกที่ เราอาจจะไม่ต้องหาปลานะคะหรือไปหาเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันนะคะหรือว่าไปหาอกไก่มารับประทานเวย์โปรตีนเนี่ยมันเหมือนถูกทำขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือกง่ายๆนะคะของการได้รับโปรตีนอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ไม่ได้ต้องไปปรุงนะคะหรือว่ารับประทานให้ยุ่งยากนะคะก็เลยมีการนิยมในการรับประทานเวย์โปรตีนเพื่อเสริมโปรตีนให้กับร่างกายมันก็เป็นความสะดวกสบายนะคะ ในการรับประทานแค่ชงดื่มนะคะหรือมีการเก็บรักษาได้ง่ายไม่ต้องปรุงต่างๆเหมือนที่คุณหมอแจ้งไปนั่นเองนะ นั้นเวย์โปรตีนเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่าไม่ได้ มีหน้าที่แค่เรื่องของกล้ามเนื้ออย่างเดียวมันทั้งระบบของร่างกายนะฮะมันไม่ใช่อาหารสำหรับคนที่ต้องการบิ้วกล้ามอย่างเดียวนะอย่าเข้าใจผิดนะฮะโปรตีนคือสารอาหารที่สำคัญของทุกๆคนเลยนะคะ นี่ ถามว่าแล้วในแต่ละวันนะคะ เราควรจะรับประทานโปรตีนเท่าไหร่นะคะ จริงๆเนี่ยถ้าเป็นคนทั่วไปเลยนะ ที่ไม่ได้คิดว่าจะต้องบิวกล้ามเนื้ออะไรเยอะแยะนะคะ คนเราเนี่ยปกติจะ need โปรตีนเนี่ยต่อวันอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง กรัม per กิโลนะคะ หมายความว่าสมมุตินะถ้าคุณหมอหนัก ห้าสิบ กิโลนะคะคุณคุณหมอก็ควรจะทานโปรตีนสัก ห้าสิบ กรัมต่อวันนะคะ เพื่อนำไปใช้ในร่างกาย สร้างซ่อมแซม ส่วนที่สึกหรอต่างๆนำไปใช้ในกระบวนการสร้างฮอร์โมนหรือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่ต้อง need โปรตีนในร่างกายเรา หนึ่ง กรัมนะคะ per กิโลนะคะนี่ถ้าให้เทียบอ่าหลายๆคนก็อยากรู้ว่าแล้วถ้ากินอาหารล่ะ สมมุตินะ ถ้าเกิดว่าเป็นไก่นะ ตัวไก่เองเนี่ยเรารับประทานนะคะ สี่สิบ กรัม เราอาจจะได้โปรตีนแค่ เจ็ด กรัมนะคะ หรือว่าไข่ไก่นะ ถ้าเรารับประทาน หนึ่ง ฟองนะคะ เราอาจจะได้โปรตีน เจ็ด กรัมนะคะ แต่ถ้าบางคนไม่อยากทานคอเลสเตอรอลเยอะนะ เอาไข่แดงออกไป กินแค่ไข่ขาวอย่างเงี้ย ก็จะเหลือ สี่ กรัม งั้นสมมุติ ถ้าคุณหมอหนักสัก สี่สิบ นะ แปลว่าคุณหมอจะต้องทานไข่ขาวเพื่อให้ได้โปรตีนต่อวัน สี่สิบ กรัม นั่นก็คือทานไข่ขาว สิบ ฟองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณหมอบอกเลยว่า การที่เรารับประทานเวย์โปรตีนมันก็เป็นอะไรที่ easy มันง่าย ไม่ต้องปรุงนะคะ ไม่ต้องไปสรรหามานะคะ แล้วก็ ชงดื่มได้ง่ายๆ เก็บรักษาได้ง่ายๆ แล้วก็มีจำนวนโปรตีนมากพอ คือเราสามารถคำนวณได้เลยว่าแต่ละสกู๊ปเนี่ยมันมีโปรตีนจำนวนกี่กรัมนะคะ ดังนั้นนะคะ สรุปแล้วโปรตีนเองเนี่ยมันก็เหมาะกับเรียกได้ว่าทุกๆคนเลย ไม่ว่าจะเป็นคนรักสุขภาพทั่วๆไปนะ คนที่ต้องการเสริมโปรตีน หรือคนที่ต้องการจะ build muscle เป็นนักกีฬาต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งกลุ่มของการลดน้ำหนักนะ ซึ่งเดี๋ยวคุณหมอจะพูดให้ฟังอีกทีหนึ่ง ซึ่งเชื่อว่าแก๊งของการลดน้ำหนักน่าจะเป็นแก๊งใหญ่พอสมควรนะคะ ที่จะรับประทานโปรตีน อ่ะ ถัดไปค่ะ เรื่องของใยอาหาร อันนี้เราอาจจะไม่ได้พูดละเอียดมาก เพราะว่าจริงๆตัวไฟเบอร์เองเนี่ยของบริษัทก็น่าจะมีมาสักพักแล้ว ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับตัวไฟเบอร์ดี จริงๆเรามาทบทวนนิดนึงก็คือว่าไฟเบอร์เนี่ยจริงๆเขาคือคาร์โบไฮเดรตนะ อ่าหลายคนไม่รู้นะคะ แต่มันเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ถูกย่อยไปเป็นพลังงาน ร่างกายไม่ได้เอาไปใช้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นพวกกากอาหารนะคะ ซึ่งกากอาหารพวกนี้มีประโยชน์ยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยกากอาหารพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในผักนะคะ เพราะฉะนั้นต้องถามตัวเองก่อนว่าแต่ละวันเรารับประทานผักไหมนะคะ เพราะจริงๆเนี่ยใยอาหารที่เราต้องการเนี่ยเราต้องการมากกว่าวันละ ยี่สิบห้า กรัมนะคะ ใยอาหารที่อยู่ในผักต่างๆเนี่ย แบ่งเป็นสองชนิดนะคะคร่าวๆก็คือกลุ่มชนิดละลายน้ำและชนิดไม่ละลายน้ำนะคะไฟเบอร์กลุ่มที่ละลายน้ำมีหน้าที่อะไรนะเวลาที่เขาโดนน้ำเขาจะพองตัวขึ้นมาหนึ่งเลยก็อาจจะทำให้เราอิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็สองก็คือช่วยให้ดูดซึมกลุ่มของน้ำตาลส่วนเกินที่เรารับประทานเข้าไปในมื้ออาหารนั้นๆนะคะหรือว่าสามารถที่จะ ดูดซับพวกคอเลสเตอรอลในมื้ออาหารนั้นๆเหมือนกันนั่นหมายความว่า อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะสำหรับคนที่รู้สึกว่าโอเคฉันก็ยังอยากกินแบบว่าของหวานหรืออยากกินของมันอยู่อะ ถ้าอยากกินน่ะมื้อนั้นขอให้กินไฟเบอร์ เข้าไปด้วยนะคะเพื่อที่ว่า ไฟเบอร์จะได้ไปดูดซับน้ำตาลที่เรากินไปเมื่อกี้กับคอเลสเตอรอลนะคะอันนี้เป็น trick นะคะมื้อไหนที่อยากแอบกินขนมก็ควรจะรับประทานไฟเบอร์เข้าไปด้วยไม่ว่าจะเป็นกินผักเข้าไปเพิ่มนะคะหรือว่าทานตัวไฟเบอร์เสริมเข้าไปก็ได้นะถัดไปถ้าเป็นชนิดไม่ละลายน้ำล่ะอ่าอันนี้มันก็จะมีความโมเลกุลใหญ่นะคะไม่ละลายน้ำ มีหน้าที่เหมือนเป็นไม้กวาดให้กับลำไส้เราเวลาที่เรารับประทานเข้าไปเขาไม่ถูกย่อยแต่ว่าเขาจะไปเก็บกวาดพวกเศษอุจจาระต่างๆนะคะที่ติดอยู่ตามผนังลำไส้เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่า อุจจาระไม่ค่อยดีไม่ค่อยเป็นเวลานะคะอุจจาระไม่สวยงามอ่าไฟเบอร์กลุ่มที่เป็นชนิดไม่ละลายน้ำก็จะช่วยเรานะคะ โอเคนั่นเนี่ยในภาพนี้ก็จะเห็นเลยว่านั่นแหละ ช่วยในเรื่องของทางเดินอาหารในเรื่องของลำไส้ต่างๆดังนั้นใครที่ท้องผูกนะคะรู้สึกว่ามี เขาเรียกว่าอะไรสุขลักษณะของการขับถ่ายที่ไม่ดีนะคะก็แนะนำว่าอาจจะต้องรับประทานหรือว่าใครที่อาจจะต้องเบ่งเยอะๆนะคะอุจจาระมีความแข็งนะคะอาจจะต้องรับประทานไฟเบอร์พวกนี้เพื่อลดโอกาสการเป็นริดสีดวงนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยไฟเบอร์ก็ยังช่วย เขาเรียกว่าลดโอกาสของการเกิดมะเร็งลำไส้และการเกิดถุงผนังลำไส้อักเสบด้วยนะคะ โอเค นี้อ่ะเรื่องของการควบคุมน้ำหนักอ่ะแน่นอนอยู่แล้วเหมือนที่คุณหมอบอกไปว่ากลุ่มของไฟเบอร์เนี่ยมันจะมีการพองตัวในทางเดินอาหารเพราะฉะนั้นเขาช่วยทำให้เราอิ่ม เร็วขึ้นนะคะแล้วก็อิ่มนานขึ้นนะคะนอกจากนี้ก็ยังช่วยดูดซับกลุ่มของน้ำตาลแล้วก็คอเลสเตอรอลนะคะที่มากับอาหารอีกด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะตัวไฟเบอร์เองนะคะถือเป็นพรีไบโอติกนะฮะพรีไบโอติกคืออะไรพรีไบโอติกคืออาหารของโปรไบโอติกพรีไบโอติกคืออาหารของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้นะคะ ดังนั้นวันนี้ถ้าเราอยากให้มีสมดุลจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้อยากให้ผิวพรรณเราดี อยากให้ไม่เป็นภูมิแพ้ไม่แพ้ง่ายนะคะแล้วก็อยากลดน้ำหนักนะคะเราจะต้องมีจุลินทรีย์ตัวที่ดีในร่างกายดังนั้นคุณหมอแนะนำว่า เราจะดูแลเขาได้ยังไงหนึ่งเราให้อาหารเสริมของเขาก็คือ prebiotic prebiotic ก็คือไฟเบอร์นะหรือเราเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ในลำไส้เลยนะคะนั่นก็คือโปรไบโอติกนะคะนั่นก็คือจุลินทรีย์ตัวที่ดีในลำไส้นั่นเองนะคะอ่าทีนี้เราก็มาพูดถึงผลิตภัณฑ์ Active Nutrition ในประเทศไทยกันบ้างนะคะนั่นก็คือ Nutri Active Whey Protein นะคะ สำหรับ Whey Protein ของเรานะคะก็จะมีในส่วนของกลิ่นช็อกโกแลตนะคะแล้วก็วานิลาด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่คุณหมอบอกว่าควรจะต้องรับประทานนั้นก็คือตัวไฟเบอร์นะคะก็คือ Fibergy Active นั่นเองนะคะ ซึ่งในกลุ่มของ Whey Protein ของตัว Nutri Active Whey Protein เองเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือมันสามารถเป็น meal replacement ได้หมายความว่ามีสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะทั้งคาร์โบไฮเดรตไขมันแล้วก็โปรตีนนะคะสามารถทดแทนมื้ออาหารได้โดยที่แคลอรี่เราไม่เกินนะคะดังนั้นจะเห็นว่าหนึ่ง serving size เนี่ยคือสามสกู๊ปนะคะจะได้แคลอรี่ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่นะคะโปรตีนเนี่ยต่อสามสกู๊ปเรามี ยี่สิบ กรัมนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีไฟเบอร์อยู่ในนั้นด้วยนะคะซึ่งก็คือไฟเบอร์ สิบสี่ กรัมนั่นเองก็เรียกได้ว่าเยอะมากพอสมควรเลยนะคะส่วน Fibergy Active ล่ะนะคะอันนี้ก็จะใช้ในการเสริมไฟเบอร์เข้าไปอีกนะคะซึ่งหนึ่ง serving size หรือว่าหนึ่งสกู๊ปเนี่ยก็จะ มีใยอาหารอยู่ที่ เจ็ด กรัมนะคะก็ถือว่าเทียบกับผักเนี่ยปริมาณมากพอสมควรนะทีนี้มาพูดถึงตารางนะคะที่คุณหมออยากให้ลองมา challenge กันดูนะคะ ยี่สิบแปด วันนะคะในการลดน้ำหนักนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นตารางการ จัดการนะคะมื้ออาหารของเรานะคะด้วยการเสิร์ฟนะคะกลุ่มที่คุณหมอแจ้งไปนะคะซึ่งอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะหมายความว่ามัน flexible อ่ะอาจจะไม่ได้ต้องตามนี้เป๊ะๆนะคะหรือว่าอาจจะมี detail มากกว่านี้ในบางเคสนะคะอันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะคะซึ่งปกติเนี่ยเวลาที่คนไข้มา consult คุณหมอเรื่องของ weight management เนี่ยคุณหมอจะให้เขาตั้ง goal ไว้ก่อนเลยว่าเบื้องต้นเนี่ยเราขอแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะของน้ำหนักตัวของเรานะคะสัปดาห์แรกค่ะเราจะมีการทดแทนมื้ออาหารนะคะแล้วก็จะมีการเสริมอาหารนะคะสำหรับการทดแทนมื้ออาหารนะคะเราใช้ในส่วนของ Nutri Active Whey Protein นะคะซึ่งสัปดาห์แรกหมอแจ้งว่าควรจะต้องแทนสองมื้อเลยนะคะเพื่อควบคุมจำนวนแคลอรี่ที่เรา intake เข้าไปนะสัปดาห์แรกนี่ถือว่าจะเห็นผลมากเลยนะคะ สองมื้อต่อวันเราทดแทนด้วยเวย์โปรตีนนะนอกจากนี้เรามีการเสริม Fibergy เข้าไปในสองมื้อนะคะนั่นก็คือตัว Fibergy Active นั่นเองนะคะนอกจากนี้ก็อย่างที่คุณหมอบอกว่าเราควรจะต้องเสริมนะคะกลุ่มของโปรไบโอติกในลำไส้ของเราเพื่อให้ลำไส้เราทำงานได้อย่างปกตินะคะนอกจากนี้นี่ยังมีงานวิจัยเกี่ยวกับโปรไบโอติกด้วยว่าใครก็ตามที่มีโปรไบโอติกที่สมบูรณ์ในลำไส้เนี่ยก็จะทำให้น้ำหนักลงได้ดีนะคะก็หนึ่งซองต่อวันนะสัปดาห์ที่สองกับสามเราอาจจะสบายๆกันขึ้นนะเริ่มเป็น ส่วนของการ maintain นะคะ ก็คือเราอาจจะทานตัว Nutri-Active Whey Protein เนี่ยทดแทนมื้ออาหารแค่ หนึ่ง มื้อต่อวันนะคะ ส่วนไฟเบอร์จี้นี่เหมือนเดิมเสริมเข้าไปในมื้ออาหารก็คือ สอง มื้อต่อวันนะคะ แล้วก็โปรไบโอติกหนึ่งซองนะส่วนสัปดาห์สุดท้ายเรากลับมาฮึดกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เราทำ meal replacement ทดแทนมื้ออาหารอีก สอง มื้อนะคะ แล้วก็เสริมไฟเบอร์จี้เข้าไป สอง มื้อเหมือนเดิมนะคะ รับประทานโปรไบโอติกหนึ่งซองนะคะ เรียกว่าถ้าใครทำตามนี้ได้เนี่ยยังไงก็ลงแน่ๆนะคะ โอเค นอกจากนี้นะคะ ถ้าใครที่เป็นกลุ่มคนที่ต้องการ strict เรื่องของการลดน้ำหนักมากๆ แล้วก็คุมเกี่ยวกับ ทั้งปริมาณอาหารแล้วก็จำกัดชนิดของอาหารด้วยบางทีบางครั้งนี่อาจจะมีการ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการขาดนะของวิตามินบางตัวนะคะ หรือว่าเกลือแร่บางตัวนะคะ ซึ่งเราอาจจะเสริมนะคะ กลุ่มพวกเซลล์เซนเชียลนะคะ เสริมพวก fish oil แมกนีเซียมต่างๆ ซึ่งมีความจำเป็นต่อร่างกายเหมือนกันนะคะ นอกจากนี้ใครที่อยากเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะนอกจากกลุ่มต่างๆ แล้วก็อาจจะต้องเสริมโคคิวเทนเข้าไปด้วยนะคะ โอเคนะคะ ก็คุณหมอว่าหลายๆคนนะคะ ฟัง session นี้ไปเนี่ยน่าจะเริ่มเข้าใจแล้วมากขึ้นนะคะ ว่าจริงๆแล้วโปรตีนเองเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญของตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าการเสริมโปรตีนจำเป็นในคนออกกำลังกายเท่านั้น แต่จำเป็นในคนทุกๆคนเลยนะคะ นะดังนั้นนะคะก็ ลองนำไปใช้กันดูนะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะมีร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็อาจจะมีหุ่นที่สวยขึ้นนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากรู้ detail เรื่องของการลดน้ำหนักมากกว่านี้นะคะ ก็อาจจะ พบกันใน session หน้านะคะ โอเค วันนี้คุณหมอส้มก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ